เอาแล้วครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Roma No.1 นะ ก็คลิปก่อนหน้านะครับแตกล้านไปนะคลิปนี้ก็เลยเดี๋ยวมาลองซื้อ free spin กันให้ดูนะครับผมเกม Buffalo นะครับผม Buffalo Win นะครับก็ซื้อได้สูงสุดที่30 บาทนะครับผม 2,250 นะครับผมเตรียมเงินมา 5,000 นะครับวันนี้น่าจะซื้อ 2 รอบแล้วก็ bye เนี่ยถ้ามันไม่แตกเลยนะครับแต่จากประสบการณ์ที่เคยซื้อนะครับผมมันก็จะให้มาอยู่นะครับเวลาเราซื้อไปนะมาดูกันเลยครับผม อ่ะมีตัวที่4หรือเปล่านะครับ ไม่เข้าครับผม โอเคครับ มาครับ10หมุนครับผม ครั้งที่แล้วนะครับผมได้ scatter มา8ตัวนะเพื่อนใครยังไม่ดูเข้าไปดูได้นะครับ ซื้อแบบเล่นแบบไม่ได้ซื้อ free spin นะผมอย่างว้าวเลยนะครับแล้วคลิปนี้ก็เลยลองจัดดูนะว่าซื้อ free spin เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าซื้อได้น้อยมากนะเพื่อนครั้งที่แล้วที่ผมเล่นไปคือ bet ประมาณ 2,000 4,000 นะครับผมแล้วมันเข้าไป free spin นะครับอย่างสุดนะใครยังไม่ได้ชมนะไปชมกันได้นะคลิปก่อนหน้ามีกิจกรรมแจกด้วยนะครับผม โอ้โหผ่านไปตั้งหลายเกมไม่มาสักบาทเพื่อน มาเจมาแล้วครับผม ยาวไปครับยาวไป ยังไงครับมีต่อหรือเปล่า โอ้โห96 บาท นี่ครับbet 30นะ bet น้อยมากเลยนะวันนี้ <laughs> โอ้โห จะหมดแล้วเพื่อน2ฟรีสุดท้าย อ่ะฟรีสุดท้ายครับผมของแท้โอ้โห อย่างเกลือครับผม96 บาทว่ะเพื่อน ซื้อ 2,000 เนี่ย เกินไปไหมวะเนี่ย <laughs> โคตรจะสุดมาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองกด bet ให้มันแตกดูก่อนแล้วก็ค่อยซื้อดีกว่าผมว่านะครับเป็นเทคนิคที่ผมใช้มาในส่วนตัวนะผมชอบใช้นะครับผม <laughs> แล้วกดให้มันแตกดูก่อนนะครับ ให้มันแบบมีหน้า win ก่อนนะยังไม่ win นะ โอเคครับหน้า win มาแล้วเดี๋ยวเราซื้อหลังหน้า win เลยนะฮะ มาครับผม win มา90 บาทนะครับ ลองซื้อหลังหน้า win ดูนะครับ ขอ4ตัวได้ไหม 4-5 ตัวอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหได้แค่3ตัวอีกแล้วครับผม ซื้อฟรีผมว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อน นะฮะ10หมุนเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะเพื่อน <laughs> มาครับดอกแรกได้อยู่นะ Q ครับไป Q ต่อครับผมเกือบหลุดแล้วนะ วายเพื่อนโอ้โหวายหลุดครับ มา360ครับคูณ4นะ ไป10กับ Q นะอะไรก็ได้นะครับ10กับ Q นะ โอเคครับ10มา อย่าหลุดนะเพื่อนอย่าหลุด Buffalo เข้าครับผม10 10หลุดครับได้ Buffalo อยู่ เอ้า Buffalo หลุดอีกแล้วอ่ะ ลงไปข้างล่างเฉยเลยนะหลุดจัดเลยเมื่อกี้ มาตัวเดียววะเนี่ยเรียกเพื่อนมาด้วยปะเนี่ย เรียกเพื่อนมาปะเนี่ย อ้าวไม่เรียกเพื่อนครับผมมาแค่ก้อนโตครับผม <laughs> แค่ big win นะครับ K 10ครับผมโอ้โห10อีกแล้ววันนี้มันจะเฮง10นะฮะ10อีกแล้วครับผม ไม่หลุดครับไม่หลุด วายชอบหลุดมันสวยครับ1ตัวเกือบหลุดนะเรียบร้อยครับ คูณ12แล้วนะครับผม500ครับ ได้ทุนที่ซื้อไปคืนแล้วนะอันนี้คือกำไรล้วนๆนะที่จะเอาเนี่ยนะ10โอ้โหหลุด คูณ13แล้วนะครับ Y ครับผม9ครับมีต่อเปล่า9 Y ก็ได้มา โอ้โหหลุดอีกแล้วครับผม ซื้อฟรีไม่ค่อยจ่ายมันเพื่อนผมว่า Q สวยครับโอ้โห Q หลุดได้ Buffalo แทนครับ Q ครับผมโอ้โห หลุดหรือเปล่าสวยครับได้ฮะ Buffalo มาด้วยครับ14ตัวแล้วครับสวยครับผมยาวๆไปยาวนะครับ Q โอ้โหเกือบหลุด <laughs> อันนี้ ยังไม่หลุดยังไม่หลุด22ตัวแล้วครับ เอ้ย24ตัวครับคูณ21ไปแล้ว โอ้โหหลุดเรียบร้อยครับผม144 บาทนะครับคูณ22ครับผม เรียกเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวนี้ ไปเรียกเพื่อนมา ไปเรียกเพื่อนมานะครับผมเรียบร้อยเมกาแล้วฮะ3,000ครับผมเพื่อนกระโดดไปดิฮะ มา super mega ครับผมขึ้น 6,000นะครับผมเหลืออีกหมุนหนึ่งเหลืออีก2หมุนนะไป10 Buffalo เพื่อนเอ้า scatter ยังไง scatter ยังไง โอ้โห ไม่ลงนะไม่งั้นได้บวก10นะบวก10หมุนนะครับผม โอ้โหฟรีสุดท้ายไม่ปังครับผมมา10หมุนที่ซื้อไปครับผมได้มา 6,000 ครับผมหักไป 2,000 นะครับผมกำไร 4,000 นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นต่อดีกว่านะครับผมไม่ซื้อแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยมันนะเพื่อน มันซื้อได้น้อยจัดๆเลยนะซื้อได้แค่30 บาทนะครับ ผมเบ็ด500แล้วกันนะครับลองเล่นไปนะครับ กดเทอร์โบเลยนะเพื่อน ไม่น่าจะเข้านะ ครับ เกมนี้ free spin นี่เข้ายากมากเลย เพราะมันจ่ายหนักจัดเลยนะ free spin นะถ้ามันเข้าได้แต่ซื้อฟรีอุ้ยนกครับ มีต่อป่ะเพื่อนมีต่อป่ะเพื่อน อ้าวสวยครับ2ตัวนะเกือบหลุด มาอีก2ตัวครับผมโอ้ยยังมาว่ะเอ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดแล้วนะเมื่อกี้ลงไปข้างล่าง อ้าว free spin มาไหมวะเนี่ย มีป่ะไม่น่าจะได้นะครับผม มาครับผมคูณ6ครับ1,600คูณ6เอ้ย10,000เรียบร้อยครับผม โอ้โห แตกนอกยังหนักครับมา bet 500ไงเพื่อน เมื่อกี้มันก็เสียวนะฮะเกือบหมดนะครับผม เอา โอ้โหหลุดครับผม9ลองเล่นไปต่อดูครับ ลองดูวันนี้มันจะยังแตกดีอยู่หรือเปล่านะครับผม เพราะวันนี้มาทุนน้อยนะครับ คลิปก่อนหน้าที่แตก2ล้านเนี่ยมาทุนเยอะนะครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะนะฮะ ถือว่ามาซื้อ free spin ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผม เฮ้ยเสือครับผมสวย เฮ้ยส่วนมากอย่างนี้มันจะไปต่อเพื่อนโคตรยาวครับผม บัฟฟาโลก็ได้มาโอ้โหมาตัวเดียวครับเกือบหลุดฮะ <laughs> จะหลุดอยู่แล้วอีก2ตัวครับผม เอ้ยอีก2ตัวครับยังไม่หลุดว่ะยังไม่หลุดตัวใหญ่ครับไป4ตัวฮะ เอาใหญ่มาอีกแล้วครับผมยาวๆ29แล้วครับ มาอีกตัวครับผมเกือบหลุด น่าจะเรียบร้อยนะ free spin โผล่ทีไรเนี่ยไปตลอดนะครับผม free spin โผล่ทีไรนี่หายตลอดครับมาเท่าไหร่วะเนี่ย ไปเรียกเพื่อนมาไอ้หนู ไปเรียกเพื่อนมา ไปเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาแล้วครับผมโดดหรือเปล่ามัน เพื่อนโดดหรือเปล่าพาเพื่อนโดดเร็ว พาเพื่อนโดดเร็ว พาเพื่อนโดดเร็วเรียบร้อยครับผม super mega ครับสุดๆแล้วนะ สุดๆแล้วนะ30,000หรือเปล่า เอ้ายังไม่หยุดเอ้ยไหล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 เรียบร้อยครับ60,000เป๊ะเลยวะเนี่ย โอ้โหเลขโคตรสวยเพื่อน 60,000 0 0 0แน่มา70,000ครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดแล้วกันลอง bet พันดูนะครับผมถ้าไม่แตกเดี๋ยวผมตั้ง limit ไว้พอที่50,000ดีกว่านะ <laughs> นะครับไม่อยากให้มันดูดไปเยอะนะครับผมถ้ามันไม่แตกนะ ถ้าแตกแล้วก็ไปต่อครับผมวันนี้ ถ้าแตกก็ไปต่อครับผม ตั้ง limit ไว้ที่50,000นะเพื่อน เงียบเงียบ bet พันเงียบเงียบครับ bet พันเงียบเงียบ จะกินคืนนะผมรู้สึก ไปครับ10ขยายฮะ ยาวๆได้เปล่า10 800โอ้ยจะลงแล้วครับเลข5มาเจครับ ยังไงเพื่อนเจอย่าหลุดนะ ไปครับ bet พันเลยเนี่ย เอา เรียบร้อยครับหลุด โอ้โห bet พันไม่จ่ายครับเพื่อน bet พันไม่จ่าย เอ้ย โอ้โห มันยากจริง scatter เนี่ย scatter ยากจริง เข้าได้ก็คุ้มๆอ่ะ โอ้ ไม่ไหลต่อครับจะหมดอยู่แล้วนะ ผมตั้ง limit ไป 50,000นะเพื่อนยังไง scatter เข้าก่อนหรือเปล่า โอ้โห ดอกสุดท้ายครับพอฮะ 50,000ครับผม โอเคพอแค่นี้แล้วกันนะไม่แตกก็ไม่แตกครับ 50,000 ก็ 50,000ครับวันนี้ทุน 5,000นะครับผมเกม Buffalo Win นะครับผม ค่าย PG นะใครอยากเล่นเว็บกันก็ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับเกม Buffalo Win นะคลิปที่แล้วนะผมแตก2ล้านนะใครยังไม่ได้ไปดูก็แวะเข้าไปดูได้นะครับในช่องเก่าในช่องนี้เลยครับช่องนี้นะครับผมคลิปเก่านะครับคลิปก่อนหน้านี้นะคลิปน่าจะวันก่อนนะครับคลิปเมื่อวานนะครับลองดูได้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะให้ร่วมนะครับแจก10รางวัลนะครับผมแจกใหญ่อยู่นะครับเข้าไปร่วมกันได้นะในคลิปก่อนหน้านะครับผมแล้วก็ใครอยากดูแบบหนักๆแตกสุดๆกว่านี้นะครับก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมที่ ช่อง Roma No.1 ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะที่ช่องนี้นะครับผมน่าจะพรุ่งนี้นะเจอกันใหม่นะครับขอเกมเข้ามาได้นะครับเพื่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ